สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมาผัด ผักเดียนนะคะ ใส่ไข่ค่ะ เป็นผักของทางใต้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ของใต้ค่ะ เราจะผัดใส่ไข่ ให้กระทะ ให้มันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันยังไม่ต้องร้อนมากเราก็ใส่ กระเทียมนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนมากกระเทียมใส่ลงไปมันก็จะไหม้ค่ะ ทีนี้เราก็น้ำมันไม่ต้องร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ เจียวให้มันเหลืองหอมไปก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ใบเหลียงค่ะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวนะคะ จะใส่ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่2 ฟองค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้ของเราจะใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่ว่าเราผักเขามีมากหรือมีน้อยเนาะจำนวนที่เราทำมากหรือน้อย แล้วก็น้ำปลาค่ะ สัก ครึ่งช้อนโต๊ะ เติมนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร มันแห้งไปแล้วก็เติมน้ำได้นะคะนิดหนึ่ง แล้วก็จะใส่พริกไทยนะคะ ผัดง่ายๆนะคะ ของง่ายๆค่ะใครทุกคนเห็นแล้วก็ทำได้ทุกคนเลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานนะคะ ค่ะผัดใบเหลียงใส่ไข่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ